โอเค สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ผมไปแล้ววันนี้ผมเล่นเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft Mod เอาชีวิตรอดนะครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ลืมอีกแล้ว ไอ้จำผิดอีกแล้ว โอเค วันนี้เราก็เอ่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือผมได้เอ่อขุดเหมืองไปใช่ไหม ขอเวลาขุดเหมืองไปก็นี่ครับ เป็นเหมืองที่ผมขุดไป ก็กว้างอยู่นะ ก็ใช้เวลาขุดประมาณ สี่ชั่วโมงมั้ง ประมาณนั้นนะครับ เกือบสี่ชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ยแหละ โอเคนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับ ก็คือมี redstone มีเพชร เพชรโคตรเยอะเลยนะครับ คนดูดูดิ โคตรเยอะนะครับ ผมได้เพชรมาค่อนข้างเยอะเลย อันนี้คือยังไม่ขุดนะ แล้วก็มีอันที่ขุดไปแล้วนะครับ อ่า อยู่ไหนวะ นี่ขุดไปแล้ว นี่นี่นี่สิบสามเม็ดนะครับ ซึ่งมันเยอะ ก็เยอะแหละ ก็ทำอะไรได้แหละ ก็พอทำอะไรได้อยู่นะครับ ก็ส่วนเพชรที่เหลือเนี่ยผมจะมาขุดตอนที่ผมได้ อ่า pickaxe fortune นะครับ มันค่อยได้เยอะนะ เพราะว่าเราจะต้องขุดให้คุ้มที่สุดนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะได้เอ่อขยายเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขยายเพิ่มอยู่แหละ แต่ว่า นะโอกาสเจอเพชรแบบนี้มันมีน้อยนะกำลังดีนะ ดูดิ เพชรโคตรเยอะนะครับ โอเค วันนี้เราจะไม่ได้มาขุดเพชรกันนะครับ เราจะได้ไปเอ่อขึ้นข้างบนกัน อันนี้ผมต่อทางขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอากล่องมาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว หินแม่งเต็มกล่องกูเลยตอนนี้แป๊บนึง นี่ ฮะ ขุดจนหินแม่งเต็มอ่ะ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เราเอาแร่ไปเผาไปเก็บไปอะไรก่อนเนาะ เอาแค่ที่จำเป็นมานะครับ เอาถ่านมาด้วย แล้วก็ชั้นล่างนี้มันไม่มีเหล็กเลยนะครับ คนดูจะสังเกตว่าผมเนี่ยมีเหล็กแค่นี้นะครับ มันมีแค่เพชรจริงๆ เพชรกับทองแล้วก็แร่อะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะเลย แต่ว่า แม่งไม่มีเหล็กเว้ย ไม่มีเหล็กไม่มีถ่าน โอ้โห หาโคตรยากทุกวันในเหล็กกูอะผมก็เลยคิดว่าแบบ เอ๊ะ กูหรือจะทำฟาร์มเหล็กดีวะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอ็น พี ซี ในหมู่บ้านของเรามันจะพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราต้องใช้มันแลกของด้วยนะครับ ใช้ทำฟาร์มเหล็กด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ต้องเยอะเอาเรื่อง เอ็น พี ซี ที่ใช้ในการทำฟาร์มเหล็กนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ผมได้ยินมาคร่าวๆประมาณหกตัวมั้ง สี่ตัวขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเอ่อวันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปทำ fortune ก่อน เออ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากทำให้ เอ็น พี ซี แม่งมีลูกเพิ่มนะครับ เพราะเราจะได้ได้ เอ็น พี ซี เยอะกว่านี้นะครับ ดูดิ เอ็น พี ซี เราก็มีเยอะนะจริงๆอ่ะ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าได้ iron golem แม่งจะแตกอยู่แล้วตอนเนี้ย โอ้โห มึงล้าวแบบตัวเลยเนี่ย โอเค เราเอากระดาษมาแลกหน่อยดีกว่าครับ เราก็จะเก็บมรกตต่อไปนะครับ อ๋อ อยู่ไหนวะ กระดาษกู เอากระดาษผมหมดแล้วเหรอ เอาชิบหายแล้ว เอาอันนี้แทนก็แล้วกัน โอเค แล้วก็มาคราฟกระจกด้วยนะครับ เราจะเอากระจกไปแลกกัน มันสามารถเอากระจกไปแลกได้นะครับ เอ้ยมันห้ามแลกอ่ะ คืออะไรอ่ะ ห้ามแลกคืออะไร คือมึงแบบว่ากูกูแลกเยอะแล้วเงี้ยเหรอ โอ้ เพื่ออะไรวะ ว่าจะแลกสักหน่อย กระดาษก็ไม่มี กระจกก็ไม่มี รอเผาอยู่นะครับตอนนี้ โอเค ช่างมันก่อนนะครับ เราจะมาทำ เราแลกไปแล้วใช่ไหม เราต้อง up level อันนี้อ่ะ แป๊บหนึ่งดิ ผมต้องการไม้ก่อนวะ เออ แล้วผมก็ลืมบอกไปว่าเราจะแลก อ่า ว่าเราจะแยก เอ็น พี ซี ออกไว้นะครับ เพราะว่า เออเราจะ มันจะง่ายนะครับ ในการทำอะไรสักอย่าง เอ้ย สแตนเกิดอีกแล้ว มึงอีกแล้ว กูสู้ดีไหมวะ คิงคิมสันเลยนะเว้ย ผมเคยสู้กับตัวนี้ไหมวะ คิงคิมสันเนี่ย ไม่น่าเคยว่ะ เฮ้ย มี creeper กับนี่เฮียนี่ด้วย เอ้า เออ โอ้โอ้โอ้ มึงไม่ตาย มึงนั่งกับ creeper มึงไม่ตาย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้เฮียผม ผมเผลอวางเรือไว้นะ ผมลืม โอเค เรามาแยก เอ็น พี ซี กันก่อนนะครับ เอ่อ เอาไว้ไหนดี เอาไว้บ้านหลังนี้ไหม บ้านหลังนี้มันดูแบบว่า ดูไม่ได้ใช้ครับคุณดู ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แยกไว้เลยดีกว่า ปั๊บ นี่ประมาณนี้ เอาเอานี้ออก เอานี้ออก ออกดิเพื่อน โอ้โห แล้วกูต้องขุดใหม่เพราะมึงเนี่ยไอเวน ไม่ต้องนอนมานี่ สวย เราจะขังเอาไว้สักประมาณ เอ่อ หกตัวแล้วกัน ห้าตัว อ่า ประมาณหกตัว เออ เออ หกตัวแหละ เพราะว่าเอาไว้ทำฟาร์มเหล็กด้วยนะครับ อันนี้คือ เอ็น พี ซี ที่เราจะเอาไว้ทำฟาร์มเหล็กเนาะ มันจะได้แบบว่า เวลา เวลาจะใช้มันจะได้เรียกใช้ง่ายๆ หมู่บ้านกูดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย เอาแล้วกูนอน ไม่เอา ยังไม่นอน ปั๊บ ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ววะ สี่ตัวแล้ว น่าจะสี่ตัวมั้ง เอ่อ ขุดเตียงไว้ให้มันหน่อยแล้วกันนะครับ อืม สงสารมึงว่ะ ไม่ได้นอน ถ้าจะนอนก็นอนนะเพื่อน แล้วดูข้างๆก่อนดีกว่าครับคุณดู มันมีสองตัวที่ยังไม่ได้นอน เอ้ย อ่า แล้วก็พวกนี้นะครับ พวกที่เหลือ ที่ยังไม่มีอาชีพ มีตัวไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกตัว หกตัวนี่กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย แป๊บหนึ่งดิ อ๋อ อ๋อ ใช่นะครับ Enchant Fortune กูลืม ไอ้เหี้ย ลืมได้ไง เอาไม่ใช่นี่หว่า ไม่ได้คราฟอย่างนี้ แป๊บหนึ่ง กูลืมวิธีคราฟละ โอเค เราต้องมีบล็อกหนังสือนะครับ แต่ว่าบล็อกหนังสือกูอยู่ไหนล่ะ กูจะหามาจากไหนได้บล็อกหนังสือเนี่ย ไม่มีว่ะ มัน มันมีแค่เนี้ยแค่มาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านของเราก่อนนะครับ เอ่อ นอนก่อนแล้วกัน โอ้ น่าสงสาร iron golem จังเลย มันดูล้าวแล้วอ่ะ กูซ่อมมึงได้ไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เอาได้ เอาได้ว่ะ เอาเอาได้กูกูซ่อม เอาเอาตอนแรกที่ผมเห็นเขาซ่อมกันใน TikTok ไอ้เหี้ย กูก็นึกว่าแม่งปลอม กูนึกว่ามันเป็น mod นะทีแรกอ่ะ เออ เพิ่งรู้ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คฟาร์มอ้อยของเราก่อนดีกว่านะครับ อืมอืมอืม ตรวจเช็คอะไรหลายๆอย่างด้วย เผื่อแบบว่ามันของมันจะฟูขึ้น ได้นำไปใช้สักที อ้าว บั๊กไอ้ มันที่อะไรมึงเนี่ย แก้เครื่องนะครับ แล้วก็เดินใหม่ เอ้า ได้แค่นี้เองเหรอวะ ไอ้เหี้ย น้อยจัด อะไรเนี่ย หรือเราอยู่ห่างมันมากเกินไปแล้วมันไม่ทำงานนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เช็คฟาร์มข้าวของเราด้วยนะครับ ก็ เอ่อ โอ้ ก็ผลผลิตก็เท่าเดิมนี่หว่า ก็มากกว่าเดิมนิดหน่อยอ่ะเออ ช่างมันนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องผมต้องทำสมุดก่อนครับคนดู อ่า ไหนแล้วว่าสมุดแม่ง สมุดกูหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เอาทำสมุดให้หมดเลยแล้วกัน อืม อ้อยกูหมดอีก โอ้ย น่าโอเค โอเค ยังเหลืออ้อยอยู่ ได้ได้ได้ โอเค หนัง ยังไงเราก็ต้องอ่าได้ใช้อยู่แล้วครับ ไอ้สมุดเนี่ย อ้าวเดี๋ยวยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลย ยังไม่ได้ทำโต๊ะสมุดเลย โอ้ กูลืมอีกแล้ว โอเค ทำมาสักสองอันนะครับ อ่ะ มันทำยังไงวะ แป๊บนึงดิ กู กูทำถูกอยู่นะ อ๋อ กูว่าอยู่ทำไมมันดูตันๆ ทำมาสักสองอันนะครับ เราจะหา enchant ที่มี fortune นะครับ เราจะได้แลกเลย มรกตกูมีไหม โอเค เตรียมมาก่อนนะครับ แล้วหรือวันนี้เราจะมาลองสู้กับสแตนดูวะ ไอตัวพวกเนี้ย ผมว่าผมอยากได้แบบ อยากเปลี่ยนสแตนว่ะ ผมรู้สึกผมเบื่อ Killer Queen ละ ดูดิ มันก็เท่ดีนะ มันก็มีประโยชน์ดีนะ แต่ว่าแบบเราใช้ไปนานๆแล้วกูก็เบื่อเหมือนกันนะ ก็ลองเปลี่ยนสแตนดูดีกว่าครับคุณดู แต่ตอนนี้ผมต้องทำ enchant ก่อนนะครับ ทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญก่อน อ๋อ มรกต อ่า เอามาหน่อยนะครับ เราจะได้แลกเลย อันนี้ โอเค นะเพื่อน อ่า ตัวนี้นะครับ อันนี้คืออะไร เฮ้ย กูอ่านไม่ออกว่ะ กูต้องไปอันนี้อีกแล้ว เปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่ง โอเค มึงกูแลกอะไร ชาร์จเร็ว โอ้โห ไรประโยชน์ แป๊บหนึ่ง ชาร์จเร็ว เอาไว้ทำอะไรวะ กูลืมทำขวาน จะมาขุดไอ้นี่ บอกประโยชน์ของชาร์จเร็วมาดิ อ่ะ เชื่อมใหม่เพื่อน เชื่อมใหม่ สวย คำสาปแห่งการสูญหา สูญหา ไอ้เหี้ย สูญหาอะไร ทนไฟ เฮ้ย ทนไฟฟรีเลยนะเว้ย กูเกาค้างแล้ว แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่เอา ค่อยหาก็ได้ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วเราก็แบบ เราต้องเอาอันที่จำเป็นก่อนนะครับ เพราะทรัพยากรของเรา มันมีสัมผัส เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย ทรัพยากรของเรามันมีจำกัด ไอ้กูเผลอไปอ่านแล้วพูดเฉยเลย มึงเชื่อมดิเพื่อน เชื่อมหน่อย เชื่อมหน่อย ใครก็ได้เชื่อมหน่อย เฮ้ย ผมว่ามันเดินไปเดินมานานแล้ว เอามึงไว้ดีกว่า อ่ะ อ่าเชื่อมละเชื่อมละ โอ้โหไม่เอาอันนี้ดิ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวไหนที่เราจำเป็นจริงๆมันจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอหาตัวที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆดีกว่านะครับเอ้ยมันกำลังเดินมาแล้วกูทุบออกเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ เอ้ยโชคลาภกูเจอแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอแล้ว เอามานี่ก่อน แป๊บนึงคือที่ผมต้องแลกเอาไว้นะครับไม่ใช่อะไรนะคือผมกลัวมันหายโชคลาภนี่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับเรา หนังสืออ๋อ ขอหนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมเพื่อนกูมีหนังสือหนึ่งเล่มแล้วขาดอีกขาดขาดขาดมรกตสวยได้โอเค น่าจะได้เยอะอยู่นะ นี่ผมจำได้มันมีตัวหนึ่งที่รับแลกไอ้นี่นะครับ เอาไว้ก่อนแป๊บนึง เออพอไหมวะไม่พอนี่หว่า มึงมานี่ สวย เฮ้ยพอโอเค โชคลาภ ปาบ เย็ดเคในที่สุดกูได้โชคลาภนะครับเอาแต่ว่ากูไม่มีแท่นนั่นนี่หว่าแท่นที่เขาใช้ไอ้นั่นน่ะคนดูทำตัวไม่เป็นประโยชน์เลยวันนี้ดิ ผมจะแยกเอาไว้นะครับ อ่ะอันนี้คือเอาไว้ทำฟาร์มเหล็ก ทำ อี พี ไหนดีว่าฟาร์มเหล็กนี่แม่ง ยุ่งยากเหลือเกินเอาเฮ้ยมันขี่หัวกันเฉยเลยเอาอะไรมึงเนี่ย เอาเอา มึงขี่หัวกันเฉยเลยไม่ขี่หัวกันทำไมเพื่อน มึงลองขี่ iron golem ดิ เฮ้ยขี่ได้ว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ย มันอยู่บนไหล่ iron golem เลยนะเฮ้ยแล้วกูเอาอ๋อ กูนึกว่ากูเอามันไม่ได้เอามึงขี่ม้าดิอ้าว อันนี้ม้ากูนี่หว่า โอเคเอาไว้ตรงนี้นะครับอันนี้คือจะทำฟาร์มเหล็กแล้วก็แลกอะไรครบแล้วแต่ว่าผมผมว่าผมต้องการ farmer ว่ะคนดูเราสามารถเอาแบบว่าเอาเอาข้าวมาแลกได้อะไรประมาณเนี้ย เออ farmer จริงๆมันก็จะเป็นนะแต่กูกูตอนกูไปเห็นค่ามันอะ โอ้เดี๋ยวค่อยแลกแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนอันไหนไม่จำเป็น โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าเดี๋ยวนะ เราจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มเหล็กแล้วกันนะครับส่วน อี พี นี้ก็ หาทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญกว่านี้ก่อน กูนึกแป๊บหาเหล็กมาตีบวกเออ หาเหล็กมาตีบวกกันนี่ดีกว่าครับคุณดู รู้สึกว่าตอนนี้เราขาดแคลนเหล็กค่อนข้างมากนะครับแบบ ไอ้กูไม่มีเหล็กเลยนี่หว่ากูลืมนึก กูมีอยู่แค่นี้เพชรเราค่อนข้างเยอะนะครับแต่เหล็กกูไม่มีเลยคืออะไร โอเควันนี้มาเปลี่ยน stand ด้วยดีกว่านะครับอ่าอ่าอ่าสิ่งที่เราอ่าจะเป็นการเปลี่ยน stand นะครับก็คือผง redstone มีทองแล้วก็มีไม้นะครับมีกิ่งไม้มีแค่นี้แหละไม่มีเอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บเหล็กเก็บอะไรพวกนี้ก่อนนะครับมันมันจะเป็นสำหรับเราในอนาคตเอาขนมปังมาอันนี้เอามาโอเคประมาณนี้นะครับของที่ไว้ใช้ เราใช้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ stand arrow ผมบอกก่อนนะว่า คือถ้าเรามี stand อยู่มันไม่สามารถใช้ได้นะครับ เห็นไหมแต่นี่คือผมคลิกแล้วนะครับ มันใช้ไม่ได้ เราต้องไปถอด stand ออกก่อนนะครับ คือวิธีถอด stand ก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่กดเอ่ออ่ะทับ trigger นะครับ แล้วก็ไอประมาณนี้นะครับ พิมพ์ตามได้เลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งผมขอดู skill ก่อน คือนี่ผมไม่ชัวร์นะว่าแบบถ้าสมมุติว่าเราแบบว่า ลบ stand ออกไปแล้วนะครับ คือแล้วเรากลับมาเล่นตัวนี้ใหม่เนี่ยอ่า skill พวกนี้มันยังอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่เพราะว่าแบบ Killer Queen ของเราตอนนี้มันมัน มันโหดหรือเปล่า มันโหดอยู่นะกูว่า มันก็ใช้ได้นะกูว่าเนี่ย แต่ว่าเราจะเล่นมันบ่อยเกินไปไม่ได้แล้วเราเล่นมันบ่อยเกินไปแล้วนะครับ อ่าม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 า มากดตรงนี้นะครับ กดไปได้ อ๋อ กดตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นการถอด stand ออกนะครับ โอเค ตอนนี้คือเราไม่มี stand แล้วนะครับ กูกูเป็นคนธรรมดาแล้วตอนนี้ โอเค เราสามารถใช้ stand arrow อันนี้ได้นะครับ โอเค ปั๊บ ตัวเดิมปะวะ วิงโอ้ The World เฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้อยู่ โอเค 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 The World ก็ The World วะ The World นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย อันนี้คือ Killer Queen นะครับ อันนี้คือเป็นแผ่นดิสของ Killer Queen ก็คือถ้าเรากลับมาคลิกตรงเนี้ย เราจะได้ Killer Queen ของเรากลับมานะครับ อ่าอ่าอ่ามาลองใช้ก่อนดีกว่า เอ้ย กูไม่ได้นอน จะไปลองใช้ stand แป๊บนึงที่ผมขอดู skill ก่อน อ๋อ มันก็กลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ กลับไปเป็นแบบว่า แบบแบบขั้นตอนแรกเลยอะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ใช้เลเวลซื้อได้นะครับ อันนี้ซื้อไม่ได้เพราะเลเวลเราไม่ถึงสิบนะครับ อันนี้ซื้อได้นะครับเลเวลห้า ซื้อแม่งเลย โอเค skill อะไรเอ่ย อ่ะ ไม่มีนี่ เอ้ย แป๊บนึงดิ The World เย็ดเค เปลี่ยน stand อีกแล้ว กูขอถ่ายรูปแป๊บนี่ผมไม่ชัวร์ skill มันว่ะ Q ก็ไม่ได้ คลิกขวาก็ไม่ได้ F ล่ะ F ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยสรุปตัวอะไรเนี่ย อ๋อ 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 มันเพิ่ม skill ในการเตะขึ้นมา เป็น skill รัวครับ ปกติมันมีแค่ตัว F เห็นนะแป๊บนึง เนี่ย มันจะมีแค่อันนี้นะครับ เออ ได้อยู่นะ ก็เท่ดี แต่ก็แค่เท่ครับ มันเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เราไปหาอะไรกันก่อนดีกว่านะครับ เออเดี๋ยวกูนอนก่อนดีกว่าตอนนี้ เฮ้ย ผมว่า The World นี่มันใช้ขุดเหมืองได้เลยนะเว้ย เออ ว่ามันอาจจะดีกว่า Killer Queen ก็ได้ เพราะว่าแบบว่ามันใช้ขุดเหมืองได้ มันมี skill ขุดตั้งสอง skill อ่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอเคโอเคไปหาที่ขุดก่อนดีกว่านะครับเราไปหาเหมืองในการขุดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาเหล็กเราก็ต้องไปไกลใช่ไหม ถ้าไปไกลงั้นเราก็ต้องแบบว่า พกแผนที่อะไรไปด้วยดีกว่านะครับคุณดู เอ่ออันนี้มาเอาเหล็กมา เหล็กเผาให้เรียบร้อยดิ ไม่ต้องพกแม่งเอาไปอย่างนี้แหละ โอเค คือผมจะไม่กลับไปเหมืองของเรานะครับเพราะว่าเหมืองเรามันไม่มีเหล็กเว้ยกูลองขุดลงไปแล้วแม่งไม่มีเหล็กเลย แล้วตรงนี้มีไหม ตรงนี้น่าจะมี น่าจะมีเยอะด้วยแล้วเป็นเหมืองใกล้บ้านเราด้วยนะเออ อาจจะว่าคนดูนี่ไง อ่า อ้าวเนี่ยมันมีอันเดียวอ่ะมันมีก้อนเดียวมึงเอามาทำไมต้องก้อนเดียวมึงก็แต่มันลึกเกินดิ ไหวกับมึงไหมเนี่ยเพราะว่าผมไปตักน้ำมาก่อนดีกว่าครับเราจะค่อยๆลงเนาะ คือกระโดดลงไปหรือว่าจะไปทำวิธีเดิมแล้วไอ้เหี้ย ตายหลายรอบแล้วเนี่ยรอบนี้ผมก็คงจะสิงเหมืองยาวๆนะครับ อี พี หน้าก็คงขุดแร่ทั้งวันน่ะกูอาจจะได้ทำฟาร์มเหล็กใน ในอีก ในอีกเท่าไหร่วะเนี่ยคือตอนนี้อ่าผมสามารถทำฟาร์มเหล็กได้แล้วนะครับ เออว่ะ เออไอ้เหี้ยฟาร์มเหล็กมันไม่ต้องใช้เหล็กนี่หว่ากูลืม ฟาร์มเหล็กมันต้องใช้แค่ เอ็น พี ซี อ่าแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราอ่าย้าย เอ็น พี ซี ไปทำเป็นฟาร์มเหล็กเนี่ย อ่า เอ็น พี ซี ของเรามันจะเหลือน้อยนะครับมันจะเหลือไม่พอใช้เพราะฉะนั้นกูก็ต้องไปลงเหมืองก่อนอยู่ดีอ่ะเออเออเอาเหมือนจะคิดออกแต่ก็ไม่ออกว่ะแค่ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆลงไป เอ่อเอาเหล็กไปทำถังน้ำก่อนดิโอเค skill เราก็ อัพหน่อยแล้วกันนะครับ skill ปามีดนะ ก็คือ skill Q หรือเปล่าไม่ใช่ F หรือเปล่าไม่ใช่คลิกขวาไหมไม่ใช่ skill เหี้ยอะไรเนี่ยผมว่าต้องเป็น skill ที่ใช้คู่แน่เลย ใช้คู่กับมีดอะทุกคนเห็นมีดป่ะเวลาเปิด The World มามันจะมีมีดเว้ยเออกูว่า skill ใช้คู่กันแน่เลยเราจะลงไปเหมืองกันนะครับแล้วก็น่าจะสิงเหมืองยาวๆเนาะเราขุดไม้ไปด้วยดีกว่านะครับ เผื่อไงเผื่อเอาไว้เผื่อเอาไว้ไว้ไม่เยอะนะครับเอาไปนิดๆหน่อยๆก็พอ ถือว่าไปฟาร์มเวลให้ The World ของเราด้วยนะครับกูอยากเห็น The World ให้มันโหดๆเหมือนกันถ้าลงเหมืองได้ก็น่าจะจบคลิปพอดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอหาเฮ้ยเกือบเกือบเกือบไอ้เหี้ยเกือบร่วง โอเคค่อยลงไปอย่างนี้นะครับง่ายดีว่ะไม่มีมอนเลยว่ะคนดูผมว่ามันเป็นอันที่เราเคยมาแน่เลยที่กูเคยตกลงมาตายเออนั่นไงกูว่าแล้วไอ้ห่าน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  โชคดีกูพกโล่มาด้วยคือ The World ของเราตอนนี้น่ะเอ่อมันไม่สามารถสู้กับพวกนี้ได้นะครับคือจะถามหาเหตุผลเลยตอนนี้มันกากเหมือนคิลควีนแรกๆอ่ะแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เรามาขุดบล็อกเฉยๆนะครับแทน pickaxe เนาะ อุ้ย กูเลย craft ขวานมาด้วยตอนนี้ เฮ้ย เยอะเกินอีก กูน่าจะกูกูน่าไม่เปลี่ยนสแตนเลยกูไม่น่าเปลี่ยนสแตนเลยหลอกมันยิงกันเองครับ มันโดนกูนะกูว่าเนี่ย เออ เออเออสวย เก็บลูกธนูมานะครับ โอ้ตัวปัญหาจัดเลยไอ้ตัวเนี้ย กูเคลียร์ก่อนดิกูเคลียร์พวกมึงก่อน เออ เฮ้ยอยู่ไหนวะแม่งยิงหลายทางเกินอีกไหม กูจะตายเนี่ยมาหลายทางกูไม่ชอบเลย อ่ะ อืม เออวัดกันหน่อยให้รู้ว่าใครใหญ่ แล้วมึงอีกแหละ อ่ะ โอเค ยิงมาเพื่อน ไม่เล่นด้วยนะ เอ้ย เออ ไอ้ซอมบี้เยอะจัดเลยอะไรมึงเนี่ย เออ โอ้ยโคตรเยอะเลยแล้วกูจะได้ปิดคลิปไหมเนี่ยเพื่อนกูว่ากูจะลงมาแล้วกูจะปิดคลิปนะ อ่ะ อ่ะ โอเคอันว่าโอ้ระหว่างชุลมุนอย่างเงี้ยแล้วว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนละกันนะไปต่อ อี พี หน้านะครับเพราะว่า อี พี นี้มันก็นานละโอเคเจอกัน อี พี หน้าครับผม